วุ่นวายเหลือเกินแต่ละวันที่เจอ นานไหมเมื่อไรจะจบ ผู้คนมากมายมุ่งหมายสิ่งใด ต้องการอะไรจากฉัน บางก็ทำเป็นพูดจาดี แต่ถึงที่ตีเนียนหลอกใช้ ยิ่งไม่พูดมันยิ่งได้ใจ เหนื่อยมากไหมต้องชิงดีชิงเด่น นับวันยิ่งมีน้อยลง คนจริงใจและซื่อตรง ไม่มีใครเหมือนมึงเลยเพื่อนเกลอ ยิ่งเติบโตยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ากาย ทุกข์ระทมไปทั้งใจ สัจธรรมของสัตว์สังคม เบื่อผู้คนสังคมลวงหลอก เบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสร้งทำเป็นทักทาย ทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตาย